ครับ สำบายดี FC แล้วก็ผู้ติดตามนกป่าออนทัวร์ มื้อนี้มานั่งเฝ้า มานั่งเฝ้าอัน จ้างเขาเจ้ามาเอาตะกร้าให้มื้อนี้ จ้างเขาเจ้ามาเอาตะกร้ามาตกกล้าให้ เบิ่งบรรยากาศฝนตกรินเด้ ย้อยแยะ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  เห็นบ่ นั่นน่ะ หนทาง ฝนตกริน ฝนตกรินย้อยย้อย เอาตะกร้าว่าซั่น จักมันสิหว่านได้บ่ได้ดอก แต่ว่าคาดไว้ เฮ็ดไว้ซื่อๆ เตรียมไว้ รอให้ฝนมันขาดเม็ด รอให้ฝนมันขาดเม็ดพุ้นล่ะ จั่งสิหว่านได้ พุ้นน่ะ น้ำบ่พอเด้ ฝน ขนาดฝนตกอยู่ก็ได้ ขนาดฝนตกอยู่น้ำบ่พอ เดี๋ยวสูบน้ำเติมอีก เดี๋ยวสูบน้ำเติมมึงเด้ สูบมาแต่พุ้น น้ำก็ได้พุ้นน่ะ สูบมาแต่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เครื่องสูบน้ำก็ตั้งอยู่พุ้น ตั้งอยู่พุ้น เครื่องสูบน้ำ ได้นะ อันนั้นมันเป็นสระเด้ อันนั้นมันเป็นสระใหญ่เนาะ เป็นสระใหญ่ สูบน้ำขึ้นมาแต่พุ้นละ สูบน้ำมาซอย แต่ว่ามันสิลวดบ่ได้ว่าซั่น มันสิหมอบบ่ได้หั่นน่ะ มันคันถ้าบ่มีน้ำอะ แต่คันถ้าคาดดำมันก็ส่ำนี้ก็ได้อยู่ คาดดำเนาะ อันนี้เฮาคาดตกกล้านี่มันก็ถือว่าเราต้องเฮ็ดให้มันเรียบๆ หน่อยจักหน่อย โอ้ย รถเหยียบท่อซะเนาะ นี่เด้ เด้ เห็นบ่ เออ ย้ายมาพี้แหละ ย้ายสองหม่องละเครื่องก็ได้ คันถ้ามีท่อเฮาอวยให้พี้ก็ได้เนาะ ท่อเฮาบ่พอเนาะ บ่แม่นมันสิแห้งเบิดแล้วบ่น้ำหั่น สุมเก่านี่แหละเนาะ <laughs> สุมเก่านี่แหละ ไหลลงไปก็สูบขึ้นมา คือสิได้อยู่ดอกเนาะ ส่ำนี้ก็ได้เนาะ ใกล้สิแล้วละ ใกล้จะแล้วแล้ว เบิ่งดู มันจะแล่นไวไรรถก็ได้ แล่นไวไรน้ำสาดมาใส่เฮาเด้เฮ้ จึ๊ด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  บรรยากาศมันดีดี ฝนตกดีนะ คันถ้าบ่มีเวียกมีงานมันหยังก็ปกติก็นอนแล้ว ห่มผ้าแล้วฟังเสียงฝนแล้ว แต่ว่ามื้อนี้มันนักมีภารกิจที่ละมื้อนี้ มาเอากล้าไว้ซะก่อนนะ โอ้ย พุ่นน่ะ เล่นน้ำก็ได้ เอา สูบใส่ สูบใส่แล้วก็ไหลหนี สูบใส่แล้วก็ไหลหนี นี่แหละชีวิต วิถีชนบท วิถีบ้านนอกบ้านนา ชีวิตชาวนาชาวไร่พี่น้องเอ้ย หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ฝน เฮ็ดจั่งใดละ ไม่ทำแล้วก็ไม่มีกิน แต่ว่ามันหากเป็นชีวิตที่อิสระเด้ล่ะ บ่ต้องเป็นลูกน้องผู้ใดเนาะ ชีวิตอิสระได้ ชีวิตบ้านนอกบ้านนา วิถีชีวิตคนต่างจังหวัดมันก็เป็นจั่งซี้แหละ แต่ละหม่องแต่ละที่มันก็แตกต่างกันไป เห็นไหม ตามปกติตั้งแต่เป็นเด็กน้อย เราก็ต้องเก็บปลาขี้คาดแหละ ส่ำนี้ เฮ็ดแบบนี้ นี่มันบ่มีแล้วปลาขี้คาด สมัยซุมื้อนี่ เบิ่งต้นไม้ต้นไร่เด้อพี่น้องเอ้ย เขียวงามดี เห็นบ่ ฝนตกฟ้าสีขาวๆ สิ ผู้เฒ่าเพิ่นว่านี่โดนเด้ เนาะ โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้ไปบ้านแพงเด้อทางพุ้น ทางโน้นจะไปอำเภอบ้านแพง ไปอำเภอบ้านแพงละฝั่งโน้น บ่ อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งทางในบ้านเขาเจ้า ทางในบ้านเขาเจ้าเด้อ บัดนี้เด้อ ในบ้านเขาเจ้า เห็นบ่ โอ้ ในบ้านเขาเจ้า เห็นบ่ พุ้นน่ะ ไปพุ้น จุดที่มาเอาตะกร้าอยู่นี่ก็คือทางออก ทางออกบ้านเนาะ อันนั้นก็เข้าไปทางพุ้นละ เป็นชุมชนไทยญ้อเด้ แถวนี้ เขาเจ้าเว้าญ้อกัน พอละน้ำ ก็สิพอแล้วแต่ว่า คือว่าน้ำแห้งบ่ นี่ก็พอแล้วน้ำ บัดนี้ก็สิได้มอบ สิได้ลวดแล้ว เอาแป้น เขาเจ้าก็สิเอาแป้นมัดใส่ เอาแป้นมัดใส่ แล้วเฮ็ดให้มันเรียบเด้ เฮ็ดให้มันเรียบมันงามเลย มันยามเฮาหว่านข้าวลงไปมันจั่งซี้นั้น หว่านข้าวลงไปมันก็สิงามขึ้นมาละบัดนี้ นี่ละ รออีกเดือนหนึ่ง หลังจากหว่านเสร็จสรรพแล้ว รออีกเดือนหนึ่งก็ได้เวลาดำแล้วบัดนี้ หน่อยก็แล่นไวแล้วเด้อ รถก็ได้ น้ำสาดมาใส่เฮาเด้อเฮ้ย สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ ขอขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตาม มารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็เอาวิถีชีวิต วิถีชาวนา มาให้เบิ่งเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ ก็ขอขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เข้ามาติดตาม มารับชมเนาะ ขอขอบคุณหลายๆ ขอโอกาสกล่าวคำว่าสวัสดี แล้วก็สำบายดี